เพราะทุกคนมีความพิเศษในตัวเอง
เพราะทุกคนมีเรื่องที่ควรค่าแก่การบอกเล่า ขอเชิญพบกับพื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่พื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬานะคะ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันแตงกวาคณะนิเทศศาสตร์ปี 3 ครึ่งแล้วกันนะคะ ยังไม่ขึ้นปี 4 อย่างเป็นทางการเนาะและเช่นเคยนะคะ รายการของเราเนี่ยก็ยังเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนส่งต่อเรื่องราวและแรงบันดาลใจของนิสิตบัณฑิตบุคลากรและทุกคนในย่านชุมชนแห่งนี้ค่ะ เราก็จะเจอกันทุกวันจันทร์ 20:00 นที่ FM 101.5 จุฬา Radio Plus หรือทางแอปพลิเคชัน JOOX นะคะ ก็สามารถฟังสดๆได้เช่นกัน สำหรับใครที่อยากฟังย้อนหลังนะคะ ตอนนี้รายการของเรามี YouTube Channel แล้ว ใครกลัวหาไม่เจอก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Facebook Page มนุษย์จุฬาแล้วก็อย่าลืมใส่ปายาน้อยด้านหลังด้วยเนาะ เราก็จะคอยอัปเดตแจ้งเตือนให้ตลอดว่าจะมาวันไหนแล้วก็ฟังที่ไหนได้บ้างนะคะ เดินทางมาถึงมนุษย์จุฬาคนที่ 58 แล้วค่ะ วันนี้ถือว่าอยู่เคียงข้างคุณผู้ฟังมาค่อนข้างยาวนานเลยทีเดียว วันนี้ได้โอกาสแล้วแตงกวาก็อยากจะขอประกาศแกรดจากการเป็นผู้ดำเนินรายการมนุษย์จุฬาใน EP นี้เลยค่ะ แต่ว่าไม่ต้องร้องไห้กันเนาะ เพราะว่ารายการของเราเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปอย่างมีคุณภาพโดยมนุษย์จุฬาที่น่ารักแล้วก็เก่งมากๆอย่างน้องการ์ตูนกล้วยหอมแล้วก็เอิงเอิงนะคะ อยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยนะ คนที่ 58 แล้ว subject ให้สัมภาษณ์คนสุดท้ายของแตงกวาทันทีนะคะ ก็จะมาธรรมดาไม่ได้หรอก รายการเราชื่อมนุษย์จุฬาใช่ไหมคะ ก็ต้องมาแบบตรงคอนเซปต์เลยวันนี้ เลยชวนเด็กที่เรียนคณะมนุษยวิทยาสาขาหนึ่งที่น่าสนใจมากๆในคณะรัฐศาสตร์นะคะ มาคุยกัน ขอบอกเลยว่าแค่รู้จักผ่านๆค่ะ ก็สัมผัสได้แล้วว่าเขาเป็นคนที่มี passion ในการเรียนแล้วก็การทำงานมากๆ ฉะนั้นทุกคนจับเก้าอี้กันไว้ให้ดีนะคะ วันนี้เพราะว่าเรื่องราวเนี่ยจะต้องน่าสนใจมากแน่นอน อย่ารอช้าไปเจอกับเขาเลยดีกว่าค่ะ ยินดีต้อนรับไทเกอร์ปกรณ์สุขแพงนะคะ สวัสดีค่ะไทเกอร์
สวัสดีครับ
อยากให้ไทเกอร์แนะนำตัวคร่าวๆหน่อยเนาะว่าชื่ออะไรเรียนอยู่คณะอะไรแล้วก็ช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
โอเคครับ ก็สวัสดีแตงกวาอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไทเกอร์ปกรณ์นะครับ ตอนนี้เป็น นิสิตละกันเนาะที่เพิ่งจบปี3มาหมาดๆเหมือนกันนะครับ ที่คณะรัฐศาสตร์ ภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา major ที่เรียนก็คือมนุษยวิทยาครับ
ค่ะแล้วช่วงนี้ไทเกอร์ทำอะไรอยู่บ้าง
ก็ถ้าจะให้พูดตรงๆเลยแล้วกันเนาะก็คือเราเพิ่งจบปี3ไปเมื่อวาน ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของ
อือหือ
internship ก็อยู่ในช่วงของการฝึกงานว่างๆนี่แหละเพิ่งว่างไป1วันแล้วก็ internship เลย
อ๋อเป็นแบบตอนนี้กำลังช่วงฝึกงานอยู่เนาะอืม
ใช่ใช่ใช่เป็นช่วงที่กำลังแบบว่าหัวริ้วหัวต่อว่าจะทำอะไรดีก็เลย
อืม
intern ฝึกงานไปก่อน
อ่าโอเคอ่าแล้วแบบตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างที่จะแบบหลังจาก intern แล้วเราจะได้เป็นนิสิตปีสุดท้ายแล้วอะ
ก็คือถ้ามีเวลาได้นั่งทบทวนกับตัวเองเนาะที่เพิ่งจบปี3ไปแล้วก็ นั่งคิดว่าแบบอีกปีหนึ่งเราก็จะจบ ชีวิตในรั้วมหาลัย อย่างแรกเรา
อืม
รู้สึกดีใจนะที่แบบว่า ทำข้อสอบเสร็จแล้วได้ปิดเทอมกับเขาสักทีหลังจากที่คณะอื่นปิดเทอมกันมาตั้งนานแล้วอย่างคณะนิเทศที่ปิดเทอมหรือว่าสอบเสร็จตอนไหนนะครับ
อืม สักพักหนึ่งแล้วค่ะแบบเกือบแบบเป็นเดือนแล้วเนาะเออ
และแน่นอนว่าของเราเพิ่งสอบไปเมื่อวานก็คือช้ากว่า คณะอื่นๆละกันนะครับ
อืม <laughs> มากเออระดับมาก
เรารู้สึกดีใจอย่างแรกคือดีใจเลยอย่างสองเราคงรู้สึกแปลกๆครับกว่าว่าเหมือนตัวเองจะต้องโตขึ้นไปอีกนะครับว่า
อืม
เราจะต้องทำอะไรแล้วแล้วอีกเวลาแค่1 ปี เหมือนเราโตขึ้นเหมือนเพื่อนเราโตขึ้นไปด้วยกันไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้รู้สึกแปลกๆว่า
อืม
เหมือนเราจะต้องมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันหรือเปล่านะ
อืมอืม
อีกอย่างหนึ่งคือเราจะต้องเข้าสู่ตลาดแรงงานแล้วใช่หรือเปล่านะอะไรแบบนี้ครับ
<laughs> จริงเนาะช่วงปีสามเนาะก็แบบมีอะไรให้คิดมากมายทั้งแบบเออชีวิตปีสี่ที่กำลังจะมาถึงหรือว่าชีวิตในตอนนี้ที่แบบเออเราจะทำอะไรดีเป็นชิ้นเป็นอันบ้างไหมหรืออะไรอย่างนี้เนาะมีอะไรให้คิดมากมาย
ใช่ใช่ใช่ดูเหมือนว่าสังคมหรือว่า
จริงจริง
คนอื่นๆดูจะคาดหวังกับพวกเรามากขึ้นด้วยอันนี้คุณแตงกวาน่าจะรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่านะครับ
อ๋อก็ระดับหนึ่งค่ะใช่เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝึกงานอยู่เนาะเออเออมันเริ่มแบบจะต้องทำงานไหมหรือว่าเออเราก็เรียนอยู่อะไรอย่างนี้เออมีอะไรให้คิดมากมายจริง
<laughs> เออเออใช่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 
อืมอืมอืมอามาคุยถึงคณะที่ไทเกอร์เรียนกันอยู่ดีกว่าขึ้นชื่อว่ามนุษยวิทยาแล้วเนาะก็ชื่อแค่ชื่อก็ดูซับซ้อนแล้วเพราะว่าเราคิดว่าคนเรามีตั้งหลายด้านให้เลือกศึกษาแบบทั้งจากทฤษฎีที่คนเขียนเขียนมาบ้างหรือว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบันก็เลยอยากรู้ว่าสาขานี้เนี่ยเขาเรียนเกี่ยวกับอะไรแล้วสำหรับไทเกอร์แล้วเนี่ยเรื่องราวเหล่านั้นมันน่าสนใจอย่างไรอืม
ว้าวถ้าจะให้พูดถึงมนุษยวิทยาเนี่ยเรา ต้องเกริ่นก่อนว่าไม่ใช่แค่คนอื่นนะที่ตั้งคำถามว่าเราเรียนอะไรแม้แต่คนใน
อืม
major ด้วยกันเองก็ยังงงว่าแบบเฮ้ยสรุปแล้วเราเรียนอะไรกันวะอะไรอย่างเงี้ยครับอย่าง
อืม
แรกๆเนี่ยเข้าปีสามมามันจะมีสังคมวิทยากับมนุษยวิทยาก็คือทุกคนก็จะต้องเลือกว่าจะ
อืม
อยู่ major สังคมวิทยาหรือว่าอยู่ major มนุษยวิทยาครับ
อืม
คือถ้าอย่างคร่าวๆตัวมนุษยวิทยาที่เราเรียนเนาะมันจะ เป็นการศึกษามนุษย์ แต่พอพูดแบบเนี้ยคณะไหนหรือว่าศาสตร์อื่นๆมันก็จะมีการศึกษามนุษย์เหมือนกันใช่ไหม
อืม
แบบเศรษฐศาสตร์ก็มีบ้างประวัติศาสตร์อักษรทุกคนก็ศึกษามนุษย์ด้วยกันหมดอะไรแบบนี้ครับหรือแม้แต่นิเทศศาสตร์เองก็น่าจะมีการศึกษามนุษย์บ้างในมุมใดมุมหนึ่งใช่ไหม
อืม อืม อ่าใช่ใช
แล้วม่นุษยวิทยาเนี่ย มันจะศึกษามนุษย์ที่แตกต่างจากศาสตร์อื่นๆยังไงแล้วว่าอันนี้เป็น คำถามสำคัญที่น่าจะทำให้เห็นภาพชัดว่ามนุษยวิทยาเรียนอะไรเนาะ คือถ้าย้อนไปด้วยแบบความเป็นศาสตร์มนุษยวิทยาเองเนี่ยแต่ก่อนมันเป็นการ
อืม
ศึกษาคนอื่นที่ไม่ใช่ศึกษาตัวเราอะครับ แต่ว่าพอเวลามันผ่านไปมากขึ้นเนี่ยเรา
อืม
พอเราศึกษาแต่คนอื่นทำไมเราไม่ได้เข้าใจตัวเองเลยอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยเป็นการแบบ มีวิธีคิดที่แบบว่าเนี่ยมันก็ เป็นการศึกษาคนอื่นนะ แล้วมันก็ทำให้เราได้เข้าใจกับตัวเองได้มากขึ้นอะไรแบบนี้ครับเป็นการ เปรียบเทียบเป็นการมองให้เห็นกับความแตกต่างหลากหลายของคนในสังคมของปัจเจกที่มันมีหลากหลายมากๆอะไรแบบนี้ครับใช่มันจะประมาณนี้แหละดูว่าแต่ละวัฒนธรรมเขามีเรื่องมีราวมีประเด็นอะไรบ้าง
อืม
ดูว่าสังคมนั้นอ่ะมันมีความแตกต่างกับสังคมที่เราอยู่ยังไงบ้าง
อืม
พอเราเห็นความแตกต่างของคนอื่นเราก็จะมองเห็นตัวเองแล้วก็เข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ประมาณนี้ครับเอาคร่าวๆแล้วกันไม่ลงลึกอะไรมาก
อืม ได้ได้จากที่ไทเกอร์พูดมาเนี่ยก็แบบพอเห็นภาพคร่าวๆแล้วเนาะว่าเออมันศึกษาต่างจากคณะอื่นๆอย่างไร อืมน่าสนใจมากจริงแล้วก็ได้ยินมาว่าไทเกอร์เนี่ยก็ทำโปรเจกต์ศึกษาเกี่ยวกับมนุษย์ในแง่ต่างๆมาหลายงานมากเนาะล่าสุดก็เห็นว่าร่วมโปรเจกต์กับอาจารย์ที่ทำเกี่ยวกับคนและสวนในเมืองใช่ไหมเออเออเราคิดว่าแบบเออมีหลายงานมากที่เราเคยได้ยินมาที่แบบไทเกอร์ทำอะไรเงี้ยเลยอยากรู้ว่าแบบมีชิ้นไหนที่
อือหือใช่ ใช่ใช่ใช่
ไทเกอร์คิดว่าน่าสนใจหรือว่าที่หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้อยากมาเล่าวันนี้บ้างไหมคะ
อ๋อจริงๆประเด็นที่น่าสนใจแล้วเราสนใจมันก็มีเนาะแต่ว่า
อืม
คือ ถ้าพื้นฐานของ ภาควิชาที่เราเรียนมันก็จะมีหลายแบบมีตัวที่แบบเป็นทฤษฎีจ๋าๆไปเลยก็มีเป็นตัวที่แบบว่าเอาทฤษฎีไปจับกับ
อืม
เรื่องนั้นเรื่องนี้ประเด็นทางสังคมไปหยิบจับใส่เป็นการประยุกต์ในอีกทางหนึ่งอันนี้สามารถพูดว่าประยุกต์ได้เนาะ
อืม
ตัวที่น่าสนใจ
อืม
ก็มีเยอะอันนี้อยากจะเล่าให้ฟังว่ามันอาจจะดูเบาเกาๆเบียวๆก็คือเราเคยศึกษาเรื่องของมดกับเรื่องของวาน ดูเป็นวิทยาศาสตร์มากๆแต่ว่ามันเป็นการศึกษาในแง่มุมของ มนุษยวิทยาที่เอาไปหยิบจับ แล้วก็ศึกษาเอาเลนส์เอาแว่นของมนุษย์นี่แหละ ไปครอบใส่ไปมองใส่
อืม
อย่างเช่นเรื่องของมดนะครับ คือ
อืม
พอเป็นอะไรแบบนี้แล้วดูแบบมันเข้ากันได้จริงเหรอวะ ดูน่าสงสัยเนาะแต่ว่า ตัวประเด็นที่เราศึกษาก็คือว่าเราจะไปดูว่ามดเนี่ยมันมีสังคมมี วัฒนธรรมมีการทำงานยังไงบ้างการสร้างรัง ตัว
อืม
เชื้อที่มดมันมีเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยครับ สุดท้ายแล้วมนุษย์เนี่ยวันข้างหน้าเราอาจจะได้ไปพึ่งพามด อาจจะได้ไปพึ่งพาตัวน้ำเชื้อของมดหรือเปล่าในการเอามารักษาอาการเจ็บไข้อะไรพวกนี้ครับมันเป็นการที่ไปมองสิ่งเล็กๆในขณะที่เรามองตัวเองเนี่ยเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ตัวใหญ่มากๆอะไรทำนองนี้ครับ
อืม
ใช่ใช่น่าสนใจเป็นประเด็นที่สนุกนะเป็นวิชาเรียนแล้วก็เป็นเทอมหนึ่งที่เรา
อืม
enjoy กับ ตัวภาควิชาเพราะว่าตัวเองไปศึกษามดแล้วก็ไปศึกษาวาน
เออน่าสนใจมาก
ใช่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 แล้วก็ส่วนโปรเจกต์ที่
อืม
มีโอกาสได้ทำกับอาจารย์เนาะเป็นโปรเจกต์ของ internship นี่แหละแล้วก็มีโอกาสได้ทำกับอาจารย์ก็คือว่าเป็นเรื่องของ
อืม
มนุษยวิทยาเรื่องของป่าเรื่องของสวนอย่างล่าสุดเราได้ไปร่วมกิจกรรมกับ
อืม
The Cow มาครับเป็น พืชสวนโลกไปดูป่าไปดูสวนที่สวนป่าเบญจกิติอะครับ น่าจะเคยคุ้นหูหรือว่าเคยได้ยินกันมาบ้างอะไรเงี้ย
อืม น่าจะเคยได้ยินค่ะ
เรา ใช่ใช่คือพอเข้าไปด้วยเลนส์ของมนุษยวิทยาเนี่ย มันจะเป็นการมองที่แบบว่า ป่ามันสวนตรงเนี้ยทำไมเขาถึงเรียกว่าเป็นป่า ทำไมเขาถึงไม่เรียกเป็นสวนเหมือนกับอุทยานร้อยปีละกันเปรียบเทียบง่ายๆอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าพอถ้าเกิดว่ามีใครได้มีโอกาสได้ไปเดินแล้วก็จะเห็นว่ามันมีความแบบไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยของสถานที่แห่งนั้น
อืม
มันมีความ
อืม
เอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาจัดวางมี concept นะแต่ว่าทำไมมันดูแบบไม่สะอาดหูสะอาดตาวะ ก็เพราะว่าสิ่งนี้แหละมันเป็นป่าครับ
อืม
มันถูกมองว่ามันเป็นป่าเพราะว่าเขากำลังจะทำให้มันเป็นป่าแบบนั้นจริงๆอะไรเงี้ยไม่ได้ให้ต้นไม้มันวางเป็นแถวระแนวระนาวว่าเป็นระเบียบมากอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
มุมมองมนุษยวิทยามันก็จะเข้าไปจับว่าทุกอย่าง ความเป็นป่าเนี่ยมันก็มีหลายๆองค์ประกอบที่มันประกอบร่วมประกอบสร้างเข้ามาด้วยกันทำให้พื้นที่ตรงนี้มันเป็นป่าขึ้นมา เราว่าประเด็นตรงนี้น่าสนใจถ้าเกิดว่าใครสนใจแบบมีโอกาสได้ไปเดินเนี่ยเราว่าน่าจะสนุกมากจริงๆคนชอบไปถ่ายรูปกันมันเป็นการประยุกต์มากกว่าเราว่าในศาสตร์มนุษยวิทยาเอาทฤษฎีของตัวเองไปใช้ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยวิธีการศึกษาของตัวเองอะไรแบบนี้ครับไปการไปดูพื้นที่ไปศึกษาดูชีวิตผู้คนอะไรทำนองนี้ครับ
อืม อ่า อืม อืม โหพอฟังไทเกอร์เล่าแบบว่าเกี่ยวกับโปรเจกต์ทั้งแบบ คนกับมดอะไรอย่างงี้เนาะว่าเออ มดพฤติกรรมของมดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคนยังไงหรือว่าเราจะแบบว่าเอาประโยชน์ จากการที่เราศึกษามดเนี่ยมาใช้กับคนได้ยังไงหรือว่าเรื่องสวนอะไรอย่างนี้อีก
ใช่ใช่
เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบอยู่รอบตัวเราตลอดอยู่แล้วแค่แบบ การได้เรียนเจาะลึกอย่างเงี้ยมันทำให้เราได้เข้าใจมากขึ้นเนาะถึงแบบอืม
ใช่ใช่ใช่จริงๆมีหลายประเด็นมากเลยนะที่น่าสนใจแล้วเราก็รู้สึกอินกับสิ่งที่เรียนมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะแชร์ก็คือเราเคยเรียน
อืมอืม
Anthropology of Hope ครับคือมนุษยวิทยาความหวัง มันดูเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะแบบเฮ้ย concept มันคืออะไรอะไรเงี้ยแต่พอเราได้มา
อืม
หยิบเอาประเด็นทางสังคมหรือว่าประเด็นใกล้ๆตัวเรามาวิเคราะห์ครับว่า เฮ้ยคนเรามันมีความหวังอะไรบ้างอย่างเงี้ยหรืออย่างเราเองหรือว่าอย่างแตงกวาเองเนี้ยพอจบไปแล้ว เรามีความคาดหวังอะไรของสังคมบ้างแบบเราอยากจะเห็นสังคมไปในทิศทางไหนอยากจะเห็น รัฐบาลชุดใหม่หรือว่าการทำงานแบบใหม่ๆหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ
อืม
หรือถ้ามองใกล้ขึ้นมาอีกเหตุการณ์ล่าสุดอย่างเงี้ยคือ ท่านชัชชาติเนาะที่ได้เป็นผู้ว่ากทมคนใหม่เขาจะชอบพูดว่าเนี่ยกรุงเทพเป็นเมืองแห่งความหวังอย่างนี้อย่างนี้อันนี้มันก็
อืม
คล้ายๆกันเป็นการเอา concept ของความหวังมาศึกษามนุษยวิทยาความหวังก็จะมองตรงนี้ว่า เรามองความหวังตรงนี้เป็นยังไงบ้างผ่านอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับน่าสนใจน่าสนใจ
อืมจริงโอ้โหเรื่องความหวังนี่ก็เป็นเรื่องที่แบบดูเหมือนจะจับต้องไม่ได้แต่ว่าจริงๆแล้วมันดูสำคัญมากๆในการใช้ชีวิตของเราในทุกๆวันนี้เนาะ
ใช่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 
จริง
มันถูกดาฟให้เรามีความหวัง มันขับเคลื่อนให้เรา
เออ
ไปสู่อนาคต อย่างมีความหวังด้วยนะ
จริงคือแบบคำเนี้ยมันดูแบบมันดูเป็นอะไรที่ drive ทุกสิ่งทุกอย่างไปข้างหน้าได้จริง
ใช่ใช่เราต้องมีหวังใช่ไหมคุณแตงกวา
เออน่าสนใจ จริงค่ะเราต้องมีหวังในทุกๆเรื่องนะคะไม่งั้นเราก็จะยงซี่นะคะชีวิตเรา
อ่า <laughs>
เออ
เราจะปล่อยให้ตัวเองยมไม่ได้
อ่ะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะอ่ะ ฟังไทเกอร์เล่ามาแบบหลายเรื่องมากดูน่าสนใจมีทั้งเรื่องรอบตัวเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เรื่องเกี่ยวกับเมืองอะไรอย่างนี้อยากรู้ว่าการที่ไทเกอร์ได้เรียนในภาคนี้เนี่ยคณะนี้มันทำให้เราได้เปิดมุมมองในการมองผู้คนแล้วก็การดำเนินไปของสังคมหรือว่ามุมมองใหม่ๆในแบบไหนบ้าง แบบอาจจะเป็นภาพรวมก็ได้ที่ไทเกอร์รู้สึกว่าสิ่งนี้นี่แหละที่แบบ
อืม
มันเป็นมุมมองใหม่ที่เราเพิ่งจะได้มาจากการเรียนในขณะนี้
อืมเราว่าคำถามนี้ดีเนาะก็คือถ้าย้อนไปที่ตอนแรกว่ามนุษยวิทยาเรียนอะไร
อืม อืม
มันคือการศึกษาคนอื่นเพื่อที่จะให้เข้าใจตัวเองด้วยใช่ไหมครับในระดับหนึ่ง ทีนี้มีประเด็นหนึ่งที่เราสนใจก็คือว่า
อืม
นอกจากตัวมนุษย์ตัว human เองเนี่ยจากที่เราเคยแต่ศึกษาแต่มนุษย์เนี่ย ถ้าเราย้อนหรือว่าเรา กลับไปศึกษาสิ่งอื่นอะ ที่มันไม่ใช่มนุษย์ งงงว่า
อืม
non human ไปแบบว่าไปศึกษา
<chuckles> อืม
อย่างที่เราไปศึกษามดหรือว่าไปศึกษาวาฬหรือว่าไปให้ความสำคัญกับเรื่องป่าเรื่องสวนเนี่ยครับมันจะเป็นการทำให้เราเข้าใจตัวเองในระดับหนึ่งว่าในจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ มันยังมีสิ่งอื่นเหมือนกันนะที่ อยู่ในระดับเดียวกันกับเราอ่ะสุดท้ายแล้วมนุษย์ไม่ได้เป็นศูนย์กลางของทุกอย่างแล้วว่าอันนี้เป็นจุดที่
อืม
ทำให้เราได้มองเห็นว่าสุดท้ายถ้าเรามองเรื่องสิ่งแวดล้อม มองเรื่องป่ามองเรื่องพืชเนี่ยที่อยู่ข้างๆเราที่อยู่รอบๆเราอ่ะถ้าเกิดว่าไม่มีสิ่งเหล่านี้แล้วเราจะอยู่ยังไงกันได้บ้างอย่างเงี้ยครับเป็นการดูว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วมนุษย์มันก็ไม่ได้คิดไปสร้าง อะไรทั้งหมดทุกอย่างหรอกมันต้องมีการพึ่งพิงมันต้องแอบอิงอยู่กับสิ่งอื่นด้วยนะอะไรเงี้ยครับหรืออย่างเรื่องมดอย่างเงี้ยอย่างที่เราได้พูดไปเนาะมันไม่มีใครไปนั่งดูแบบว่า
อืม
เฮ้ยมดมันสร้างรังยังไงบ้างนะมันมีกระบวนการสร้างรังยังไงบ้างใช่ไหมครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอะ
อืม
ในอนาคตข้างหน้าที่เราไม่รู้แล้วว่าบ้านเมืองมันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยเราอาจจะได้ไป ดูว่าแบบการสร้างรังของมดที่มันอยู่ใต้ดินมันสร้างกันได้ยังไงเราอาจจะได้เอามาปรับใช้ก็ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่ามุมมองตรงนี้มันอาจจะไกลไปนิดนึงสำหรับใครที่แบบว่ายังไม่เข้าใจแต่ว่ามันสามารถเข้าใจได้แล้วก็สนุกด้วย
อืม
ถ้าเกิดว่าได้แบบไม่ได้ปรับมุมมองตัวเองอะไรเงี้ยสุดท้ายนอกจากที่จะแบบไปเข้าใจอย่างอื่น
อืม
มันก็ ย้อนกลับมาทำความเข้าใจกับตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เรายืนอยู่จุดไหนของสังคมหรือว่าของโลกใบนี้กันแน่อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าโลกนี้ไม่มีเราไม่มีมนุษย์อย่างเงี้ยครับ
อืม
ทุกอย่างอาจจะ ฟื้นฟูกลับมาดีขึ้น ก็ได้อย่างเช่นแบบช่วงโควิดที่คนไม่ได้ออกไปไหนเงี้ย
อืม
ทะเลฟื้นฟูป่าฟื้นฟูทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ใช่ใช่ประมาณนี้น่าสนใจ
เออ โห คมมากนะคะจริงๆเมื่อกี้แบบ จดไว้เลย <laughs> เป็นคำขวัญประจำใจ
ใช่ถ้าเกิดว่าโลกนี้ไม่มีมนุษย์อยู่ โลกจะเป็นยังไง
อืม จริงน่าคิดเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม เป็นอะไรที่แบบเป็นหัวข้อในสารคดีหนึ่งที่เขาจะแบบ
<laughs>
คิดถึงว่าเอ้ยถ้าโลกนี้ไม่มีมนุษย์แล้วแบบแต่ละสิ่งมันจะเป็นยังไงอ่า
ใช่ใช่ใช่
เออก็เป็นมุมมองใหม่ๆเนาะที่ไทเกอร์ได้มาจากการได้ศึกษาสิ่งรอบตัวศึกษามนุษย์ศึกษาให้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงเข้ามาเข้าใจตัวเองด้วยอืม
ใช่ใช่แต่ว่าน่าจะต้องบอกไว้ก่อนว่าเราเป็นมนุษย์จุฬาคนหนึ่งมนุ
อืม
ษยวิทยาคนหนึ่งที่ค่อนข้างอินกับสิ่งที่ตัวเองเรียนนะครับ
อืม
เราก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ
อืม
เออ enjoy กับสิ่งที่ได้เรียนได้รู้มาแล้วก็ มันทำให้อยากจะรู้เรื่องอื่นๆ ออกไปด้วยอะไรเงี้ยใช่ใช่
อืม อ่ะ เรียนมนุษย์ทั้งทีนะคะสิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนๆในภาคละกันอ่ะ เห็นจากการทำโปรเจกต์ก็ดูน่าจะเรียนหนักพอสมควรยิ่งปีสามที่ก็เหมือนไปอ่านมาว่าต้องทำวิจัยด้วยใช่ไหม
ถ้าเหมือนจะเป็นวิจัยขนาดย่อยขนาดเล็กๆที่แบบว่า
อ่า
ถูก assign ไป ในแต่ละวิชาใช่แต่ว่ามันมีเกือบทุกวิชาเลยที่เราจะต้องมานั่งแบบ เขียน paper นั่งทำวิจัยนั่งคิดหัวข้ออะไรแบบนี้ครับ
อืมโอเคก็เพราะฉะนั้นแบบการทำวิจัยก็ แน่นอนอยู่แล้วว่าก็ต้องมีทั้งทำคนเดียวแล้วทำเป็นกลุ่มบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเป็นส่วนหนึ่งของงานในคณะเลยอยากรู้ว่าเพื่อนๆในคณะเนี่ยในที่เรียนอยู่ในภาคเดียวกันมีความสำคัญกับการเรียนในภาคของไทเกอร์ไหมแบบสำคัญยังไงเออ
เป็นส่วนหนึ่ง อ่า อืม เราว่าค่อนข้างสำคัญและเราให้ priority กับกลุ่มเพื่อนที่ นั่งเรียนอยู่ในคณะเดียวกันหรือว่า กลุ่มเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มมนุษยวิทยาหรือว่าอยู่ใน major เดียวกันนะครับ
อืม
คือถ้าไม่มีกลุ่มเนี้ย อาจจะไม่มีไทเกอร์อยู่ก็ได้มั้งอะไรเงี้ยเพราะว่า ก็อย่างที่บอกว่า พอได้เรียนมนุษยวิทยามาเนี่ย ถ้าตัวเราอยู่คนเดียวในคณะหรือว่าอยู่ในภาคมันก็คงจะไม่ได้ใช่ไหม
อืม
เราต้องมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งอื่นกับคนอื่นด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเพื่อนคือสิ่งนั้นที่เราให้
อืม
priority เป็นสิ่งแรกในการเรียนในการคิดงานในการนั่ง discuss กันอะไรแบบเนี้ย
อืม
ประเด็นที่มันค่อนข้างยากเข้าใจคนเดียวไม่ได้ในความรู้สึกเราแล้วเราก็ไม่ใช่คนที่แบบว่า expert มากด้วยเนี่ยการที่มีเพื่อนอยู่ข้างๆหรือว่าแบบเฮ้ยอันนี้คืออะไรเรียนวิชานี้คาบนี้ไม่เข้าใจเลยเนี่ยได้ไปถามแล้วก็ได้แบบช่วยกันคิดเรารู้สึกว่า
อืม
มันคือสิ่งหนึ่งที่ขับเคลื่อนเรา ให้สามารถก้าวออกไปสู่โลกของความเป็นจริงหรือว่า
อืม
ทำให้โปรเจกต์นั้นๆผ่านไปได้อะไรเงี้ยงานกลุ่มก็เยอะงานเดี่ยวก็เยอะอะไรเงี้ยครับมันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเพื่อนมันค่อนข้าง
อืม
แน่นแฟ้นใช้คำนี้แล้วกัน
<chuckles> อืม
ใช่ใช่ใช่คือบางทีเราคิดภาพที่ ไม่มีเพื่อนกลุ่มนี้แล้วเรานั่งเรียนอยู่ในคณะไม่ออกด้วยซ้ำเพราะว่า
อืม
แทบจะไม่รู้ว่าตัวเองจะต้อง เดินต่อไปยังไงอะไรเงี้ยใช่ใช่เขาค่อนข้างมีส่วนสำคัญในการ เรียนที่คณะนี้หรือว่าที่ major นี้ด้วย
อืม
สามปีสามปีที่เกาะกันมาแล้วกัน
<chuckles> โอ้โหเพื่อนได้ฟังนะคะต้องน้ำตาซึมกันไปบ้างแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่ต้องโอนเงินเข้าบัญชี
อืม <laughs> เลยนะ <laughs>
<laughs> เลยเลยเลย
เออจริงการเรียนเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเพื่อนก็สำคัญมากๆเหมือนกันแบบไม่ว่ามันจะเป็นงานเดี่ยวงานกลุ่มอะไรก็ตามแต่ว่าการได้มีเพื่อนอยู่ข้างๆได้ช่วยกันคิดงานได้ไปพักผ่อนด้วยกันบ้างหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะมันก็ทำให้เราได้แบบใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่อไปได้อะไรเงี้ยอืมอืมจริง
ใช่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  เรารู้สึกว่าน่าจะไม่ใช่แค่เราด้วยมั้งแต่ว่าถ้ามองไปที่มนุษย์จุฬา
ๆอืม
มนุษย์จุฬาทุกคนอาจจะเป็นแบบนี้ด้วยกันก็ได้ส่วนหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยฉันต้องพึ่งพาเพื่อนว่ะฉันไม่สามารถอยู่คนเดียวได้
อืม
เออ
จริงก็เป็นส่วนสำคัญเลยค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ
<laughs> ตอนนี้
เออ
คือขอโอกาสในการขอบคุณเพื่อนละกันจบไปสามแล้ว
ขอโอกาสในการขอบคุณเพื่อนเออเออดีดีแล้วดีแล้วนะคะอืมน่ารัก
<laughs> ขอบคุณเพื่อน <laughs> อยากให้เพื่อนได้ฟังเลยอะ
<laughs> แน่นอนอยู่แล้วส่งไปให้เพื่อนเลยนะคะ <laughs> อามาอาอยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไทเกอร์ คิดว่าการศึกษาเกี่ยวกับมนุษย์และสังคมที่ไทเกอร์กำลังเรียนอยู่ในแง่มุมต่างๆเลยเนี่ยทั้งแบบ ทั้งตัวเองมีมนุษย์คนอื่นๆพฤติกรรมในสังคมหรือว่าสิ่งที่มันกำลัง แบบเกิดขึ้นในสังคมอยู่อะไรเงี้ยมันมีความสำคัญต่อชีวิตเราแล้วก็ สังคมโดยรวมอย่างไรบ้างเออ
อย่างแรกเรารู้สึกว่าการที่ เราได้เรียน มนุษยวิทยาหรือว่า ศาสตร์หลายๆศาสตร์ที่เราเรียนอันนี้อาจจะพูดแบบ เอี่ยวๆไปที่ minor ที่เราเรียนก็คือนิเทศเนี่ยแหละครับคือ
อืม
มันก็ทำให้เราได้เข้าใจคนอื่น ได้ มองเห็นปัญหาสังคมเล็กๆน้อยๆประเด็นอื่นๆที่
อืม
มันถูกแบบว่าทำให้มันเลือน ทำให้ มัน มีความตั้งใจที่จะลบประเด็นนี้ออกไปจากสังคม เรามีศักยภาพบางอย่างที่จะมองเห็นปัญหานั้นแล้วหรือมันขึ้นมา
อืม
เราว่ามันทำให้เราเปิดโลกในอีกทางหนึ่งที่แบบว่าที่พร้อมที่จะขับเคลื่อนบางอย่างออกไปดูตอนนี้ดูแบบมีความแบบแรงกล้าในการ ทำงานในการขับเคลื่อนสังคมมันอาจจะเป็นประมาณนั้นก็ได้นะครับมัน
อืม อืม
อาจจะเป็นใบเบิกทางเป็นเลนส์เป็นแว่นตาอีกอันหนึ่งที่ทำให้เราได้แบบเวลาได้สวมใส่แล้วเราได้เห็น อย่างอื่นที่ มีกลุ่มคนที่ต้องการที่จะปกปิดมันไว้ อะไรแบบนี้มากกว่าครับหรือว่าแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเราได้เข้าใจคนอื่นว่าแบบเฮ้ยเธอก็ต้องเข้าใจเขาว่ามันมีความแตกต่างหลากหลายอยู่ในสังคมนะอะไรเงี้ยหรืออย่างในพื้นที่จุฬาเองเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แบบอสังหาริมทรัพย์ของจุฬาที่สร้างขึ้น
อืม อืม
มันยังมีชุมชน
อืม
สิ่งปลูกสร้างยังมีสวนสาธารณะยังมีเด็กๆยังมีโรงเรียนเล็กๆอีกมากมายที่ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งและมีความเกี่ยวข้องกันมากกว่าเราได้มองเห็นประเด็นเหล่านี้ครับ ดูจริงจังแล้วดูจริงจังนิดนึง
นะคะ <laughs> ไม่ซึ่งดีแล้วดีแล้วเป็นการจบปิดอย่างสวยงามอะไรอย่างนี้เออ
ใช่แล้วว่าสิ่งที่เห็นอีกอย่างหนึ่งคือ movement ของ
อืม
มนุษย์จุฬาอย่างหนึ่งคือเราได้กลับไปมอง ประเด็นเหล่านี้มากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงโควิดอ่ะ เนาะเราว่าหลายๆคนหลายๆเพจอย่างเงี้ยโอ้โหลงพื้นที่มองหาปัญหา
อืม
ทำให้เห็นถึงปัญหาหลายๆอย่างมากขึ้น
เออ
ไม่ใช่แค่เด็กที่เรียนมนุษยวิทยาหรือว่าไม่ใช่แค่เด็กที่เรียนรัฐศาสตร์แต่ว่าหลายๆคนเริ่มมองเห็นปัญหา
อืม
เหมือนกันว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้มันมีเรื่องราวอะไรบ้างที่ ต้องการที่จะรื้อขึ้นมา มาพูดคุยกันอีกครั้งนึงประมาณนี้เลย
อืม เออเนาะประมาณนี้ค่ะก็เป็นอะไรที่ เป็นประเด็นหลายประเด็นเนาะที่น่าสนใจที่ได้จากไทเกอร์วันนี้นะคะทั้งแบบเรื่องเรียนเรื่องสังคมเรื่องแบบมุมมองใหม่ๆที่ไทเกอร์ได้จากการเรียนมนุษยวิทยานะคะก็ สุดท้ายแล้ว ไทเกอร์อยากฝากโปรเจกต์ใดๆที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ให้คุณผู้ฟังได้ไปติดตามกันไหมฝากได้เลยนะ
ก็ คือถ้าใครที่กำลังสนใจด้าน มนุษยวิทยานะครับ วันที่ 16 กับ 17 นี้เดือนนี้เลยนะครับมีที่คณะรัฐศาสตร์เนี่ยจะมี สัมมนาเครือข่ายของ นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา แต่ว่าจัดเป็นรูปแบบออนไลน์นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถติดตามได้
อืม
หัวข้อคือ Making Sense of the World วิธีวิทยาของการประกอบสร้างโลกที่เราอยู่ แค่หัวข้อก็น่าสนใจแล้วกันกว่าใช่
อืม อ่าจริงจริง
ก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook ว่าสัมมนาเครือข่าย นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาสาขาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาได้เลยครับก็อยากให้ทุกคนได้มาติดตามกันมีหัวข้อพูดคุยที่น่าสนใจกันมากๆครับ
อืม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณไทเกอร์มากๆที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆดีใจมากๆเลยที่ได้ไทเกอร์มาเป็นแขกรับเชิญคนสุดท้ายของแตงกวาเนาะ สำหรับใครที่มีเรื่องราวอยากจะมาเล่าแบบนี้หรือว่ามีข้อเสนอแนะติชมรายการนะคะก็สามารถมาพูดคุยกันได้ที่ Inbox Page มนุษย์จุฬานะคะแล้วก็มาลุ้นกันค่ะว่ามนุษย์จุฬาคนที่59จะเป็นใครสำหรับวันนี้แตงกวาและไทเกอร์ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ